ช้างน้อยเคนส์
วันนี้แดดจ้าสวยงามมากเลย เคนกับมันเดย์กำลังเล่นเกมฟุตบอลอย่างขมักเขม้น ใครจะทำประตูได้เอ่ย มันเดย์ได้บอลแล้ว ท่าทางเขากำลังจะทำประตูได้ เอาเลยมันเดย์ แต่เคนไล่ตามมาติดๆ โอ้ไม่นะ เขาสะดุดหินล้มไป เคนผู้น่าสงสาร เขาดูเจ็บไม่น้อยเลย เพื่อนรถบรรทุกของเขารีบเข้าไปช่วย โอ้โอ แผลใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ต้องร้องไห้นะเคน ไม่เป็นไรนะ ดูสิ เจ้ารถบรรทุกมีความคิดดีๆแล้ว นั่นคืออะไรน่ะ แผนสร้างสนามฟุตบอลงั้นเหรอ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มาเริ่มทำงานกันเลยทุกคน ก่อนอื่นเราต้องเอาหินทั้งหมดออกก่อน แล้วตั้งเสาประตูฟุตบอล เยี่ยมมาก เย้ จากนั้นก็ตั้งสแตน ยอดเยี่ยมมาก ตกแต่งขั้นสุดท้าย มันเดย์กับเคนต้องการความช่วยเหลือในการทำเส้นกั้นเขตสนาม เจ้ารถบรรทุกทำเป็น โอ้โห เจ๋งไปเลย กระโดดขึ้นมาเลยมันเดย์ เย้ ว้าว พวกเราทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นแล้วล่ะ เคนเลี้ยงบอลขึ้นไป เขาส่งบอลให้เพื่อน ไปแล้ว จะเข้าประตูไหม โอ้โอ พลาดไปหน่อยนะ <laughs> บอลเด้งกลับไป และมันเดย์ได้บอลไป ดูเขาเลี้ยงบอลสิ แล้วเขาก็ยิงประตู โอ้โห ยอดเยี่ยมมากมันเดย์ ช่างเป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
สวัสดี ฉันชื่อเคน ช้างน้อยเคน ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งการเรียนรู้ของฉัน เย้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจับคู่ใบหน้าสัตว์ พร้อมหรือยัง ไปเริ่มกันเลย เย้ พวกเธอจะจับคู่ใบหน้าได้ถูกไหมเอ่ย ฮึม เริ่มจากนี้ก่อนเลย ไม่ใช่ แล้วอันนี้ล่ะ ไม่ใช่นะ แล้วนี่ล่ะ เย้ มันคือวัวนั่นเอง ไม่ใช่ ฮึม ใช่แล้ว ม้านั่นเอง พวกเธอทำได้ดีมาก ใช่แล้ว สิงโต เยี่ยมมาก สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด แรด ลองเล่นอีกรอบนะ เอาล่ะ มาจับคู่ใบหน้าสัตว์ที่ถูกต้องกัน มาเริ่มจากหน้าเสือกันก่อน ตรงนั้นเหรอ ไม่ใช่นะ แล้วช้างล่ะ เย้ เก่งมาก อ๋อ ไม่ใช่ นี่ล่ะ ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก แล้วหน้าเสือล่ะ เย้ ยอดเยี่ยมมาก ไก่ ไม่ใช่ ข้างบนนั้นคือแมว และนี่ก็คือไก่ เย้ ดีมาก เล่นอีกรอบ เอาล่ะ ไหนมาดูซิว่าคราวนี้เราจะทำได้เร็วขึ้นไหม ฮึม โอ้โห ถูกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เก่งจริงๆ ไม่ใช่ ลองอีกครั้ง ใช่แล้ว ถูกต้อง กบก็ต้องไปอยู่ที่ เอ๊ะ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะ เย้ นั่นคือหมูน้อย เก่งมาก สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เจ้ากบ โอ้โห พวกเธอทำได้ดีมาก เก่งจริงๆเลยเด็กๆ จับคู่ได้เก่งมาก หวังว่าพวกเธอจะชอบเล่นเกมนี้นะ ไว้เจอกันคราวหน้า
ไง ฉันคือช้างน้อยเคน อรุณสวัสดิ์ ฉันกำลังเดินทางไปโรงเรียน อ๋อ กระเป๋านักเรียนของฉันอยู่นี่เอง โอ้โอ กระเป๋านักเรียนของฉันเปิดอยู่ ไม่มีของเหลือเลย ของของฉันกระจายอยู่ทั่วห้อง ฉันต้องตามหามันแล้วล่ะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ดินสออยู่ที่ไหนนะ หาเจอไหมเอ่ย เห็นดินสอบ้างไหมเอ่ย อ๋อ นี่ไง อยู่บนเตียงฉันนี่เอง เก่งมาก กล่องอาหารกลางวันของฉันล่ะ เห็นบ้างไหมเอ่ย อยู่ไหนนะ อ้ออยู่นี่เอง เก่งมาก หาสีเทียนของฉันเจอไหม อยู่ไหนนะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่มี อ๋อ อยู่บนเตียงนี่เอง ทำได้เยี่ยมมาก เอาล่ะ แล้วกระติกน้ำของฉันอยู่ที่ไหนเอ่ย ฉันต้องเอาน้ำไปด้วย อยู่ไหนนะ อยู่ข้างๆอ่างปลาทองนี่เอง เก่งมาก เกือบครบแล้ว ฉันแค่ต้องหาหนังสือให้เจอ ฮึม ไปอยู่ไหนนะ นั่นไง อยู่นั่น ข้างๆเตียง และของอย่างสุดท้ายที่ต้องหาก็คือ ลูกบอล ช่วยฉันหาหน่อยได้ไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่มีนี่นา อยู่นี่เอง ฉันวางมันไว้บนเก้าอี้นวมนี่เอง เก่งมาก เธอหาของของฉันเจอครบทุกชิ้นแล้ว ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยฉัน เอาใส่ในกระเป๋านักเรียนให้หมดเลย เย้ คราวนี้ฉันจะปิดซิปให้เรียบร้อย พร้อมออกเดินทางโอ้อย่าลืมน้ำ ลาก่อนเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะ สวัสดีเพื่อนๆ ฉันชื่อช้างน้อยเคน และฉันกำลังเรียนนับเลขหนึ่งถึงสิบ ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมเอ่ย เอาล่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม ฉันเตรียมรายการของที่ต้องซื้อไว้พร้อมแล้ว และฉันต้องไปตลาดเพื่อซื้อวัตถุดิบเหล่านี้ ทุกอย่างอยู่ในรายการนี้แล้ว เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ได้เหรอ งั้นไปกันเลย ไป เอาล่ะ ไหนดูซิว่ารายการแรกคืออะไรเอ่ย อืม นมหนึ่งกล่อง โอเค หานมกล่อง อยู่นี่ไง ได้แล้ว เรียบร้อย นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ แอปเปิ้ลสองลูก โอเค งั้นไปหาแอปเปิ้ลกันเลย เอาใส่ลงในรถเข็นเลย แอปเปิ้ลหนึ่งลูก แอปเปิ้ลสองลูก เรียบร้อย ต่อไปคืออะไรเอ่ย แครกเกอร์เหรอ แครกเกอร์สามแพ็ค ใส่ลงไปในตะกร้ารถเข็นเลย หนึ่ง สอง สาม เย้ เรียบร้อยแล้ว รายการต่อไปคือ ฮึม แยมสี่ขวด โอ้โห น่าอร่อยจัง แยมสี่ขวดกำลังเข้าไปในรถเข็นแล้ว เรียบร้อย รายการต่อไปคือ คุกกี้ห้าแพ็ค ของโปรดของฉันเลยล่ะ ฉันชอบกินคุกกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นล่ะ ทำได้เยี่ยมมาก ขอบคุณที่ช่วยนะ รายการต่อไปคืออะไรเอ่ย มาซื้อแครอทหกหัวกัน เหลืออีกแค่ห้าอย่างเท่านั้น มานับหนึ่งถึงหกพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แครอทหกหัว เรียบร้อย นี่อะไรเอ่ย บรอกโคลีเจ็ดหัว ฉันอยากทำซุปบรอกโคลีจังเลย ใส่ลงไปในรถเข็นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด เย้ ซุปบรอกโคลีแสนอร่อยรอเราอยู่ ต่อไปคืออะไรเอ่ย มะเขือเทศแปดลูก เธอนับมันได้ไหมเอ่ย โอ้โห ใส่ลงไปในรถเข็นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด มะเขือเทศแปดลูกในรถเข็น เรียบร้อย เราเกือบได้ของครบแล้ว เราต้องซื้อกล้วยเก้าลูก ฉันชอบกินกล้วยมาก กล้วยทำให้ฉันแข็งแรง มานับกล้วยให้ได้เก้าลูกกันเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า เย้ เรียบร้อย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ใช่แล้ว เราต้องมีของหวานตบท้าย เอาล่ะ มัฟฟินสิบชิ้นในรถเข็นของฉัน ทั้งหมดอยู่ในแพ็คเดียวกัน สะดวกดีจังเลย เรียบร้อย เอาล่ะ ไหนดูซิ ฉันซื้อของครบทุกอย่างแล้ว เย้ ไหนมาดูซิว่าเราซื้ออะไรมาบ้างวันนี้ นมหนึ่งกล่อง แอปเปิ้ลสองลูก แครกเกอร์สามแพ็ค แยมสี่ขวด คุกกี้ห้าแพ็ค แครอทหกหัว บรอกโคลีเจ็ดหัว มะเขือเทศแปดลูก กล้วยเก้าลูก มัฟฟินสิบชิ้น โอ้โห เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งเรียนนับเลขหนึ่งถึงสิบเมื่อตะกี้ เธอได้ยินหรือเปล่า เย้ พวกเราทำสำเร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมาก ฉันชื่อเคน ฉันเป็นช้างตัวน้อย วันนี้ซื้อของสนุกมากเลย แถมฉันยังได้เรียนรู้การนับหนึ่งถึงสิบด้วย ขอบคุณมากเลยนะ ซื้อของกับเธอนี่สนุกจริงๆเลย ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์